ผมรับคำท้านะครับเบนเทนท้าผมมาใช่ไหมครับ จัดให้ ไอ้แค่นั้นจิ๊บจิ๊บถังเล็กๆอันนี้ครับถังใหญ่ครับน้ำแข็ง มันช่างเย็นซะนี่อะไร แค่ยกลากนะครับ จิ๊บจิ๊บ สำหรับผมไม่ใช่อย่างนั้น นี่ดูให้ดีๆหนึ่งสองสาม คาใจผิด เฮ้ย โอ้ยเอาตัวใหญ่ใส่ไม่ได้โอ้ย เย็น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  ดูนะครับมันลงไม่ได้ใช่ไหมผมมุดเลยครับ โอ้
ทำไม ทำไม
โอ้ เย็นเจี๊ยบเข้าหู ผมขอท้าต่อครับพี่ชายผมว่าดาวตลกยศพรนะครับพรฤาษีแล้วก็พี่เอนะครับเอเชิญยิ้มแล้วก็พี่ฝนหยาดฝนพรฤาษีนะครับแน่จริงมาเจอกันได้นะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับหิวครับ
หิวอะไรครับ
หิว เป็นตะคำครับ ไป
<laughs>